กาศของตลาดทองคำ นะฮะ
ครับ
รวมถึงการกำหนดกลยุทธ์ในการเก็งกำไร หลังจากนี้ด้วยนะฮะก็ดูแล้วในเรื่องของการกำหนดนโยบายทางด้านการเงินของสหรัฐอเมริกาก็น่าจะเป็นปัจจัยหลักที่มีผล
ครับ อือฮึ
ต่อความเคลื่อนไหวของราคาทองคำในช่วงต่อจากนี้
ครับ
แล้วก็เสริมเพิ่มเติมนะฮะมาด้วยความเคลื่อนไหวของธนาคารกลางยุโรปอันนี้ยกตัวอย่างซึ่งก็เป็นอีกหนึ่ง
อ่า ครับ
ผู้เล่นรายใหญ่นะฮะที่นโยบายต่างๆนั้นเองก็จะมีผลต่อความเคลื่อนไหวของค่าเงินนะฮะสกุลสำคัญไม่ว่าจะเป็นทั้งยูโรและ
อือฮึ
ยู เอส ดอลลาร์
ครับ
ซึ่งนั่นเองก็ย่อมที่จะมีผลต่อราคาทองคำในท้ายที่สุดด้วย
อือฮึ
เอาละครับเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับคุณเบญจมามาอินผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์บริษัท YLG Bullion International จำกัดนะฮะขณะนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณเบญจมาครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับแหมคุณเบญจมาฮะ พันแปดกลับมาอีกรอบแบบนี้นะฮะดูแล้วจากทิศทางจากดูจากปัจจัยต่างๆเนี่ยพันแปดเนี่ยจะไปต่อได้ไหมฮะจะมีประเด็นอะไรที่จะต้องติดตามด้วยไหมครับ
เอ่อดูเหมือนว่าตัวเลขเมื่อคืนนี้ที่ออกมาแย่เกินคาดนะคะตัวเลขเงินเฟ้อไม่ได้ร้อนแรงอย่างที่ตลาดคาดการเอาไว้
อือฮึ อืม
ดอลลาร์สหรัฐก็เลยอ่อนค่า bond yield ร่วงลงมาดันให้ทองเนี่ยดีดตัวขึ้นจากระดับต่ำสุดบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ต้นๆแล้วก็ดีดขึ้นมาเคลื่อนไหวเหนือ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ
โดยรวมค่ะหลังจากที่เมื่อวานนี้พุ่งขึ้นแรง ยี่สิบ กว่าเหรียญค่ะวันนี้จะเป็นลักษณะของการพักตัวนะคะแต่เป็นการพักตัวถ้าหากว่าพักตัวไม่หลุดแนวรับสำคัญก็ยังมองว่ายังมีโอกาสดีดตัวขึ้นนะคะแต่โดยรวมค่ะถ้าเราดูภาพใหญ่ขึ้นมาอีกสักเล็กน้อยนะคะ
อือฮึ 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 ครับ
จะเห็นได้ว่าการปรับตัวของทองคำในระยะนี้เนี่ยเป็นลักษณะของการปรับฐาน
อือฮึ
การขึ้นของทองคำในช่วงนี้ยังเป็นลักษณะของ upside corrective นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำว่านักทุนเล่นสั้นได้ซื้อเล่นสั้นได้เพียงแต่ว่าต้องแบ่งขาย
อือฮึ
ตามแนวต้านออกมาเป็นระยะนะคะแน่นอนว่าตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐยังเป็นคีย์หลักที่จะส่งผลกับทองคำในช่วงสัปดาห์นี้ค่ะ
อืม ครับ
แล้วก็ปัจจัยสำคัญที่สุดที่ตลาดทุกตลาดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นทองคำตลาดหุ้นเองเนี่ยรวมถึงตลาดพันธบัตรรอคอยอยู่ก็คือการประชุมเฟดวันที่
อือฮึ
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง กันยายนที่จะถึงนี้นะคะเพราะฉะนั้นค่ะเรื่องของเอ่อการลงทุนทองในช่วงนี้ก็ยังเน้นเล่นสั้นเป็นหลักค่ะวันนี้รอดูถ้าหากว่าทองคำอ่อนตัวลงมาไม่หลุดบริเวณ
อือฮึ อืม
หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เขาอาจจะดีดตัวขึ้นมาอีกรอบหนึ่งใครที่ยังขายไม่ทันเมื่อคืนนี้นะคะ
ครับ ครับ
เล็งๆบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยแปด ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสิบหก บริเวณดังกล่าวถ้าไม่ผ่านก็แนะนำขายทำกำไรออกไปค่ะเน้นเล่นสั้นค่ะช่วงนี้
อืมนะครับเอ๊ะถ้าดูจากปัจจัยในที่อาจจะต้องดูข้างหน้าก็คือยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเนี่ยนะครับเอามีการตั้งสมมุติฐานไว้ไหมฮะว่ากรณีหนึ่งถ้าเกิดเฟดออกมาแล้วโอเคอาจจะชะลอในแง่ของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยด้วยแล้วก็ชะลอเรื่องของการ คิว อี ออกไปด้วยหรือว่าสองก็คืออาจจะ ขึ้น Q มีการลด คิว อี ลงก็จริงแต่ดอกเบี้ยเดี๋ยวว่ากันปีหน้าหรือว่าไปปีหน้าเลยเนี่ยตรงนี้ถ้าสาม สาม สามสมมติฐานตรงนี้เกิดขึ้นเนี่ยฮะหนึ่งสองสามตรงนี้มองราคาทองคำจะเป็นยังไงบ้างครับ
โดยรวมแล้วนะคะ ตลาดกำลังรอดูว่าเรื่องของลด คิว อี เนี่ยจะมาเมื่อไหร่นะคะแน่นอนว่าขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยมาหลังลด
อือฮึครับ
คิว อี แน่นอนนะคะ อย่างเร็วสุดการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยอาจจะเป็นปลายปีหน้านะคะ แต่ว่าการขึ้นดอกเบี้ยก็เป็นไปไม่ได้นะคะถ้าหากว่ายังไม่เริ่มต้นลด
อืม ครับ
คิว อี เพราะฉะนั้นไทม์ไลน์ที่ตลาดคาดการณ์ตอนนี้นะคะ
อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็น
ครับ
Goldman Sachs Bank of America หรือแม้แต่ YLG เองก็ประเมินค่ะว่ามีโอกาสค่อนข้างมากที่เฟดจะเริ่มต้นลด คิว อี ภายในปีนี้นะคะเพียงแต่ว่า
อืม
step การส่งสัญญาณของเฟดเนี่ย
ครับ
จะมาสาม step นะคะ step แรกคือส่งสัญญาณว่าจะประกาศลด
อือฮึ
คิว อี ในการประชุมรอบหน้านะคะ
อือฮึครับ
step ที่สองคือประกาศอย่างเป็นทางการ และ step ที่สามคือ start taper หรือว่าเริ่มต้นลด คิว อี อย่างเป็นทางการนะคะ เพราะฉะนั้นสาม
อือฮึ
step นี้ค่ะมีโอกาสเกิดขึ้นได้ในปีนี้นะคะ ถ้าหากว่าจะลด
อืม
คิว อี ภายในปีนี้จริง
ครับ
การประชุมรอบนี้หรือสัปดาห์หน้าน่าจะเริ่มมีการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะ หลังจากส่งสัญญาณในเดือนกันยานะคะพฤศจิกาน่าจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการเรื่องของการลด
อืม ครับ
คิว อี แล้วก็เริ่มต้นลด
อืม
คิว อี จริงประมาณเดือนธันวาปีนี้ ถ้าหากว่าเกิดขึ้นจริงนะคะ
อืม
ต้องระมัดระวังทองคำปรับตัวลง
ครับ
เพราะว่าอย่าลืมค่ะ
อืม
เทคนิคเองเนี่ยก็บ่งชี้ว่าตอนนี้ทองคำอยู่ในชุดของการปรับฐานนะคะ
ครับ
ที่ขึ้นมาเนี่ยเป็นการดีดตัวขึ้นที่อาจจะมีโอกาสย่อตัวลงต่อ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นด้วยปัจจัยพื้นฐานด้วยปัจจัยทางเทคนิคเนี่ยที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางบวกหรือทางลบ ก็ยังแนะนำค่ะว่าดีดตัวขึ้นมานะจุดนี้เนี่ยพยายามลดสถานะให้น้อยที่สุดนะคะก่อนที่จะถึงการประชุมเฟดสัปดาห์หน้าค่ะ
ครับ อือฮึ ครับ
แน่นอนถ้าเฟดออกมาส่งสัญญาณในรูปแบบนี้ทองคำจะปรับตัวลดลง
อืม
แต่ถ้าหากว่าเฟดไม่ส่งสัญญาณนะคะเกี่ยวกับการลด
อือฮึ
คิว อี ในการประชุมสัปดาห์หน้า
ครับ
นั่นแสดงว่าการลด คิว อี ค่ะ มันอาจจะ delay ออกไปกลายเป็นต้นปีหน้าก็ได้ อย่างนั้นทองคำก็จะปรับตัวสูงขึ้นค่ะ
อืม
ดังนั้นให้โฟกัสเรื่องของลด
อา
คิว อี นะคะเป็น
ครับ
target หลักเป็นเป้าหมายหลักสำหรับตัวทองคำค่ะ
อืมนะครับก็เอาง่ายๆคือระยะสั้นก็ติดชึ่งไปก่อนว่าลงซื้อขึ้นขาย รอเพื่อรอสัปดาห์หน้าว่าจะออกมาอย่างไรนะฮะและหลังจากนั้นก็จะดูอีกทีว่าถ้าสัปดาห์หน้าออกมาแล้วเอ๊ยยังไม่ส่งสัญญาณอันนี้ก็อาจจะเห็นการกลับมาของราคาทองคำอันนี้ถูกต้องไหมฮะ
ถูกต้องค่ะ ใช่แล้วค่ะ
อืม
ถ้าไม่มีการส่งสัญญาณ
ครับ
ถ้าคุณพาเวลยังคลุมเครือนะคะ
อือฮึครับ
ยังแบบไม่ตัดสินใจนะคะเชื่อได้ว่าทองคำก็มีโอกาสปรับตัวสูงขึ้นได้
อือฮึ
แต่ถ้าคุณพาเวลรอบนี้ส่งสัญญาณชัดเจนว่าใกล้แล้วล่ะนะคะเฟดอาจจะประกาศในเดือนพฤศจิกายนนะคะเริ่มต้นลด
อือฮึ อือฮึ ครับ
คิว อี เดือนธันวา ถ้ามันชัดเจนแบบนี้ ระวังทองคำปรับตัวลดลงค่ะ
อืมนะครับเอาละครับคุณเบญจมาครับขอบพระคุณมากนะครับคุณเบญจมาครับ
ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะฮะ
สวัสดีครับ คุณเบญจมามาอินนะฮะจากทาง
ครับ
YLG Bullion International ครับ